บรรยากาศยูนาเนี่ยกรอุดมสมบูรณ์ไปโดยธรรมชาติเนาะมีป้าไหม้อมเย็นดีแล้วก็มีน้องป้าเนาะวรพักผรยอนอารมณ์กระคักกระแนมเหมาะสมได้ครับอันนั้นการเยี่ยมย่ามหรือว่ามีใครอยากมาทองมาเที่ยวมาเบิงหน้าของทานวัฒนาพอเนาะก็น้ำขึ้นมาเทศหน้าใดทั้งซองระดูซามระดูเลยพี่น้องเลยสบายดีอย่าเอ่ยมาพบกันคือเก่าพี่้อง กับรายการหาร์ดาเบิร์เมื่อนี้พี่น้องคอยเองกับมาลินเทีงยงไห้เทียงหน้าเด้อพี่น้องเทียงหน้าอันไอเตียบ้านเชืช้อีเมืองเชื้อเถทานี่แลหละทั้งหลังเนี่เทียงหน้าพอนี่โอ้ยบรรยากาศพี่น้องลมเย็นโอ้ยโอยสถานทีน่นี่มอสสมไลเป็นเทียงหน้าแบบ แบบสมัยก่อนนะเทียงหน้ามีกันกล่องกลางแต่ก็มีน้องสามีห่มใหม่ห่มใหม่นี่เพ่นก็มีโตอยได้พี่น้องนี่เมืองบรรยากาศน้ากันเย็นสบายสําหรับเมื่อนี่กัเอาน่อหม้พี่น้องนะเอาน่อหม่มาแกงสุกกันกินก่่ยอเองกับบุมีหยังสิถือมาถือน่อหม่นี่แหละพี่น้องนะมาแกงสุกกันกินแลวเพื่อนก็บ,บอกให้ ลงกับป้าแน่น้องกับซีเฮดลาปป้าแน่พี่น้องลาปป้าปิีงป้าแน่กินข้าวเพรน,นะพักผ่อนอยู่เทียงให้เทียงหน้าพี่น้องบรรยากาศแบบคนลาวเอานี่แหละเนาะยื่ยยามทำข่าววันเสาร์วันอาทิตย์ก็หาเวลาพักผ่อนเพื่อผ่อนคลายแต่โทรศัพท์กันยังมีการสากแบกคนกะคือกันเด้อพี่น้องเนาะหาเวลาพักผ่อนผู้ใดที่เข้ามาบ่งคลิปนี้พี่น้อง กันว่าเบิ้งแล้วประทับใจเนะาะเบิ้งแล้วถือโอ้กถือแก่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาเลยนะพี่น้องให้กำลังใจไปเบิ้งบรรยากาศแบบอยู่เที่ยงให้เที่ยงนาเก่าพี่น้องป้าน้องป้าน้องล้างยาหม,มอ่องตรงนึงแหละนี่แล้า đây đây đầy lực nó Đạp ra tượng nó Phải chăng Phải này này, phá xa vãi bỏ, để quýt phá nhọn, phá xa vai, thì phá มีถ like ูกแย่แบบนอกตานเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยนี่ยินในน้องในน้องบานหน้าโอ้ยบรรยากาศพี่น้องเอ้คนการนอนหอนแบบนี้เทียงหายเทียงหน้าโอ้ยกระปุกระพุกระพไปดะไปดบน้องนิมานตุปตอ

เลือกเลือกเลือกอเลืเอก <laughs> เอาเขาิาทายหรอตายเลยว้าว่าเอาอาคอยจิวดอกคอยแจกไพ่แจมันพีน่น้องตุ้มเบตุ้มขบเบือกับต้มแจ้นน้อใหลัาป้าูหันอยู่หน้า มันคือเก่าได้เดี๋ยวคือไม่ได้แต่ก่อนเขาว่าคือเก่าเดี๋ยวนี้คือไม่เลยนี่นี่เหล่าข้าวเหล่าเหล้าก็ขัดขัดขัดขับรรยากาศติดเลยดิขาพระเจ้านี่โอ้ยอย่าข้อออกบ้าหนักเลยวัมาอยู่ให้อยู่หน้ามีหายใจสะดวกสบายกินแบบธรรมชาติธรรมชาติหายใจหน้ากินกีฬาเรื่องปลาบวชตรงใหญ่มัหลุดต่อหมอกถูกปัญญา ก่เหตดอยู่อ้นี่ตัวใหญ่ถึงเมอแล้วมองสาม็ปนลไอันดยมันันได้เยอยู่อไลไในเรื่องเปมองสามมมองบบรรยากาศแบบนี้นี่ มักอยู่บ่พ tamam. well. <mumbles> ี sì, <sk workflows> ่น้องผู้ใดที่เิ่งกันได้นี่คอมเมนต์บอกเด้อพี่น้องมันได้อยู่บ่หรือว่ามันบักขึ้นในเมืองแต่ว่าอากาศนี่เย็นสบายบรรยากาศจุน่าเนี่ยคอุดมสมบูรณ์ไปโดยธรรมชาติหนอมีป่าไหมผมเย็นดี หล้กก็มีน้องป้าเนาะบอลผักพร,รอยอนอ้นกับคากกระแหนเหมาะสมได้กับอันนั้นการเยี่ยมย่ามหรือว่ามีใครอยากมาทองมาเที่ยวมาเบิงหน้าของทานวัฒนาพน่อเนาะก็คาเตนาเ่าตกตากจวิานนวาวข้น้ยความสะดวกทั <laughs> ้งอันนั้นระดูแหล่งระดูพนเนาะเพราะว่ามเมืองก็มีเนาะมีเมืองร่อเนาะน้ำขึ้นมาเฮ็ดหน้าใดทั้งซองระดูซ้ำระดูเลยี่นองเลยป้าล่ะป้านหน่งทัวปีเด้อ นี่น้องฮะอึดมักทัวปีเอาคำยังไงนะทัวปีแซบนวยแหล่ๆนี่ดนวาแหล่ๆนี่แซบด้วยของคนอขาไของแหล่ๆแซบเป็นหมกผีอยู่นห่มั้งเอาตะหมี่เดิอพ่ะเนี่ยปลาเด้อยว แลกแกแล้วบอดเหรอเอาหมอพริกอยู่ในรถแล้วเนี่ยกับก๊บเนี่ย่เอาคือว่ามีเสียมบกไปคุณไงเว้นผู้คางามมีเฮบัววันต้องสนาดมัขพ่อสไกรป้าก่อนใส่หมดได้เดี๋ยวนี้ยังวน้าแฮอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่าป้าเนีมีแล้วแฮบัมี ยังหาแฮยู่จัง่ยังบหกูยานําแบ่มีอเก็บเขมวนมีน้องมีแฮอือัว่าสุดมาปบ่ได้จะมีหน้าโอ้ยสั่นพวกเจ้าจังได้สิมีเีเฮ็ดงานเแม่นแต่ว่าแฮกระโต ป้ากะโตนี่อะไรเล้ยงขึกันนี่นี่นี่มีเสียมกับบรอกินกับปูเนาะมีเสียมมาเพื่อดปูกับบรอกินเดี๋ยวมันยากที่จะกินแล้วว่าห้าคนห้าเป็นเนาะคือเจ้าเจ้ามี่มึงเจ้าอนนี้เพิ่นกำลังกินข้าวน้ำโซนทนากันน้ำพี่น้องไม่หรอมันจะเป็ีนหน้าบอมาที่มันคนมันจืบรรยากาศแบบเล่าๆห้องมีสองผ้าด้วยพี่น้องในผ้าหนึ่งผ้าผู้ชายพี่น้อง อยู่ข้างในนี่ผ้าไปยิ่งไมวอไปเบิ่งผ้านี่มัขามไงแต่แจ๊กอร่อยยครับแะแฉเบ่งเองก็เฉบไายกินอยู่น่ะยิ้ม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 หยาดกันยูชีวิตบันเนอกขบารถไทยบานเขามากระซินี่และนั่งอยู่นี่ขบาวรถไทย ข้าวเพิงม่กินเพราอเพื่มอ้ำินเกบ่ปิกปีกในเผ็ดไว้ยังไงมีไหมเอาไปเอาไปตีมันก็ได้เดือดกบบ้านนี่มนเผ็ดยังได้หมดอยู่ห่ะมึงมีหรอกพ่เอายก็เนี่ย Cái này, mãi cái này, mãi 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 sửa mãi mãi nó mãi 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 mình mãi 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 cái mãi cái tao mãi rồi mãi เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้กักสีล่าพี่น้องไปก่อนเอาไว้ขอกันคลิปใหมเด้อพี่น้องเด้อหากิดพิงเป็ดหากิดิงเป็ดมือนาพนวามาถ่ายใหม่ <c oughs> วันนี้เอาป้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อบาย